เป็นไงบ้างวันนี้ เหนื่อยไหมคะ ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใช้แรงเยอะอีกอะ ไหน วันนี้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นไหม มีเหรอ ไหนใครทำอะไรเล่าสิใครทำอะไร อ๋อ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรื่องแย่ๆมันก็จะผ่านไปเองโอเคไหม มันอาจจะยากนิดนึงนะ แต่ เขาเชื่อเธอทำได้ โอเคไหม <laughs> อยากได้ของกินอะไรปะเดี๋ยวเขาไปเอาให้ เอาน้ำไหมจะได้สดชื่นหรือนมดิ นมอุ่นๆ กินก่อนนอนเอาปะ ไม่เอา อืม งั้นเอาตุ๊กตาไหม จะได้กอดก่อนนอน เอาป่ะ อ่ะ ให้ให้ <laughs> จะได้ฝันถึงเขาได้ไง ล้อเล่น ให้เธอกอดอุ่นเธอจะหลับสบาย วันนี้พักผ่อนเยอะๆนะ พรุ่งนี้พร้อมตื่นขึ้นมาสู้วันใหม่นะ โอเคไหม สู้ๆนะคะไอ้เต้า